สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะวันนี้พี่จงก็จะพาทุกคนมากราบพระขอพรที่วัดพระนางเชิงอยุธยาค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ชมความสวยงามของวัด
มอสไหว้พระ มา
พระนางเชิงกันค่ะ แล้วก็
ไหว้พระ
กราบพระขอพรกันนะคะทุกคน ไปค่ะ ตามพี่จงมานะคะ ก่อนเข้าชม หรือก่อนเข้านมัสการหลวงพ่อโต ภายนอกนะคะทุกคนก็จะมีกราบพระขอพร และถอดรองเท้ามีที่เก็บรองเท้าเรียบร้อยนะคะ
รองเท้าค่ะ รองเท้า
ด้านนอกนะคะ ก่อนเข้าไปด้านใน นะคะ ทุกคนก็จะถอดเก็บ
ขึ้นไปข้างใน
รองเท้าไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้า
อะไร
ชมด้านในค่ะ
นะ
ตามกันไปนะคะ วันนี้พี่จงก็มากับครอบครัวนะคะ
หัวล้าน
เราพากัน เดินสายไหว้พระเก้าวัดกันค่ะ ที่อยุธยานะจ๊ะ
ไหว้พระขอพร เชิญร่วมทำบุญหล่อเทียน มหามงคลสิบสองราศี ทำบุญถวายข้าวสารพระภิกษุสามเณรและแจกทานแก่ผู้ยากไร้ร่วม กับหลวงพ่อโต ผู้บริจาค อ่า เซียมซีค่ะ เซียมซี ได้เลขอะไรอ่านดูสิ เซียมซีนะคะ เลขอะไร เอา สองห้าสองหกนะคะ ไล่ไล่กันเลยจ้า
วัดพระนางเชิงเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญวัดหนึ่งของอยุธยาค่ะ มีชื่อเสียงระบือไปทั่วประเทศโดยเฉพาะ หลวงพ่อโต หรือเจ้าพ่อซัมปะกงที่พระพุทธศาสนิกชน
ดีไหม เที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวจีนต่างให้ความเคารพนับถือมาช้านานค่ะ เมื่อมายังวัดแห่งนี้ จะไม่แปลกที่จะต้องพบเจอผู้คนจำนวนมาก ที่ไหลเวียนมานมัสการหลวงพ่อโต
มีชื่อเจ้าของผู้บริจาค
กันอย่างเนืองแน่นค่ะ
ก็ดูนะคะ ค่ะ เสานี้เป็นไม้ทั้งต้นเลยนะคะ มีผู้บริจาค เสาต้นใหญ่มาก
ประวัติ
พ่อโต
พระนางเชิงเป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อน การสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่า ใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดาร เหนือกล่าวว่าพระเจ้า สายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้างค่ะ และพระราชทานนามว่า วัดเจ้าพระนางเชิง
ไหว้พระ
และในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่าได้มีการสถาปนา พระพุทธรูปพุทธชื่อ พระเจ้าพระนางเชิงเมื่อปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะ จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปีค่ะ และเมื่อกรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก ปรากฏในคำให้การชาวกรุงกล่าวว่า พระปฏิมากรใหญ่ ที่วัดพระนางเชิงมีน้ำพระเนตรไหลเป็นที่อัศจรรย์ หลวงพ่อโต เป็นพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมาก โดยเรียกกันว่าซัมปอกง นอกจากชาวไทยแล้วยังมีผู้ เชื้อสายจีน หลั่งไหลกันมากราบไหว้บูชาจำนวนมากและเป็นประจำทุกปีค่ะ พระพุทธรูปทองคำ ในพระอุโบสถ ในพระอุโบสถวัดพระนางเชิงนั้นมีพระพุทธรูปสำคัญสามองค์คือพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูป ปูนและพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย
เดินรอบ
ทำจากทองสำริด
เดินรอบโบสถ์เดินรอบ
หน้าตักกว้างสามศอกสูงสี่ศอกมีสีทองอร่าม
พระ
ใสเป็นเงาสะท้อนอย่างชัดเจน
เดิน
องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูน ปูนปั้นสมัยอยุธยา
ที่เจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา
หน้าตักกว้างสี่ศอกสูงห้าศอก ส่วนพระพุทธรูปนาค
ถวาย พรชัย
เป็นพระพุทธรูป
สมเด็จพระนางเจ้า
สมัยสุโขทัยนั้น
พระบรมราชินีนาถ
จะมีสีออกแดงแดงหน้าตักกว้างสามศอกสูงห้าศอก
พระบรมราชินีพัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
กล่าวกันว่า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
พระพุทธรูปทองและนาคนั้นเพิ่งถูกพบว่าเป็น
ราชินีณ วัด เชิง วรวิหารจังหวัดนครศรีอยุธยาค่ะ
พระทองและพระนาค ด้วยบังเอิญเนื่องจากแต่เดิม ที พระทั้งสององค์ ถูกฉาบเคลือบด้วยปูน
นะคะ
จนมีลักษณะคล้ายกับ
บูรณะพระว
พระพุทธรูปปูนปั้นทั่วไป
พระวิหารนะ แล้วแต่ศรัทธา
สาเหตุคงเพราะว่าช่างเวลาก่อนที่จะ
ดูบริเวณรอบๆ
กรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกบุก ตีพระนคร คนในสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองจะ พระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคนั้นจะถูกขโมยหรือเผาเอาทองไป จึงได้ฉาบปูนเคลือบและปั้นปูนในลักษณะที่ปูนยังไม่แห้ง เพื่อทำเป็นลายจีวรและลักษณะต่างๆ เช่น ปั้นรูป พระพักตร์ พระเกศา เพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระทองคำและพระนาค จนกระทั่งในภายหลังมีผู้ไปค้นพบว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำ เนื่องจากเศษปูนได้กระเทาะออกมา และเนื้อภายในเป็นทอง จึงได้ค่อยๆกระเทาะปูนออกให้หมด จึงได้เห็นว่าเป็นพระทองคำทั้งองค์ และนำมาประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ของวัดค่ะ วัดพระนัญเชิงวรวิหาร ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลกะมัง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิด วรวิหารแบบมหานิกาย มีจุดเด่นสำคัญคือ พระพุทธไตร รัตนายกหรือหลวงพ่อชำปอกง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน พระนครศรีอยุธยาค่ะ พระพุทธไตรรัตน์นายก หรือหลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของวัดพระนางเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พระพุทธรูปทองคำปูนและนาค อยู่ภายในพระอุโบสถค่ะทุกคน หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตน์นายก พระพุทธรูป ศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปรางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่จุดยี่สิบ เมตร สูง สิบเก้าจุดยี่สิบ เมตร วัสดุปูนปั้น ลงรักปิดทอง หลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตน์นายก หรือ พระโตของชาวอยุธยาองค์นี้ ถือกันว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมือง กรุงศรีอยุธยา มาแต่แรกสร้างกรุงพงศาวดาร กรุงเก่า ฉบับหลวง ประเสริฐ อักษรนิติ ระบุว่าสร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด หรือสมเด็จ พระรามาธิบดีที่หนึ่ง สถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปี และเมื่อกรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตก ปรากฏในคำให้การชาวกรุงเก่าว่า พระปฏิมากรใหญ่ ที่วัดพระนางเชิง มีน้ำพระเนตรไหลเป็นที่อัศจรรย์ หลวงพ่อโต เป็นพระองค์หนึ่ง ซึ่งเป็น
แน่ไม่ออก
ที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีน
มันต้องไปหาเย็นตรงที่ ลมหรือเปล่า
ในหมู่ชาวจีนโดยมาก เรียกกันว่าชัมปอกง นอกจากชาวไทยแล้วยังมีผู้ มีเชื้อสายจีนหลั่งไหลมากราบไหว้บูชาจำนวนมาก และเป็นประจำทุกปีค่ะ ในพระอุโบสถวัดพระนัญเชิงนั้นมีพระพุทธรูปสำคัญสามองค์คือ พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาคค่ะ พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ทำจากทองสำริด หน้าตักกว้างสามศอก สูงสี่ศอก มีสีทองอร่ามใสเป็นเงา สะท้อนอย่างชัดเจนค่ะ องค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูน ปั้นสมัย อยุธยา หน้าตักกว้างสี่ศอก สูงห้าศอกค่ะ ส่วนพระพุทธรูปนาค เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย นั้นจะมีสีออกแดงๆ หน้าตักกว้างสามศอก สูงห้าศอก กล่าวกันว่าพระพุทธรูปทองและนาคนี้เพิ่งถูกพบว่าเป็นพระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคด้วยบังเอิญเนื่องจากแต่เดิมทีพระทั้งสององค์ถูกฉาบเคลือบด้วยปูนจนมีลักษณะคล้ายกับ พระพุทธรูปปูนปั้นทั่วไปค่ะ สาเหตุคงเพราะว่าช่วงเวลาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกบุกตีพระนคร คนในสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองและพระพุทธรูปนาคนี้จะถูกขโมยหรือเผาเอาทองไป จึงได้ฉาบปูนเคลือบและปั้นปูนในลักษณะที่ปูนยังไม่แห้ง เพื่อทำเป็นลายจีวรและลักษณะต่างๆ เช่น ปั้นรูป พระพักตร์ พระเกศาเพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระทองคำและพระนาค จนกระทั่ง ในภายหลังมีผู้ค้นพบว่า เป็นพระพุทธรูปทองคำเนื่องจากเศษปูนได้กระเทาะออกมา และเนื้อใน เนื้อภายในทอง จึงได้ค่อยๆกระเทาะปูนออกให้หมด จึงได้เห็นว่าเป็นพระทองคำทั้งองค์และนำมาประดิษฐาน อยู่ภายในอุโบสถของวัดค่ะ รูป รูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก อยู่ในศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากค่ะ นอกจากหลวงพ่อโต
ยังไม่เห็นไอ้ผู้เลยแต่ว่า
หรือเจ้าพ่อ
ไปแล้ว
ชัมปอกงแห่งวัดพระนัญเชิง
ไปรอที่รถ
พระนครศรีอยุธยา ที่ผู้คนมาสักการะกันอย่างหนาแน่น
ตรงโน้นนะไปไหว้ยัง
ตาทุกวันแล้ว ใกล้กันนั้นยังมีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก หรือศาลเจ้าแม่ แอเนีย อันเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมในยุคก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา ที่มีผู้คนที่ต้องการ ขอพรแห่งความรักมาสักการะไม่น้อยเช่นกันค่ะ ตามตำนานพระราชพงศาวดารเหนือกล่าวถึง พระนางสร้อยดอกหมากไว้ว่า พระเจ้ากรุงจีนทรงมีบุตรบุญธรรมจากจันหมากชื่อว่าสร้อยดอกหมาก ครั้นพระนางจำเริญวัยเป็นสาวแรกรุ่นที่มาพร้อมรูปลักษณ์อันงดงาม โหรหลวงได้ทำนายว่าจะได้กษัตริย์กรุงอโยธยาเป็นพระสวามี พระเจ้ากรุงจีนจึงมี พระราชสารมาถวายพระเจ้าสายน้ำผึ้ง พระเจ้าสายน้ำผึ้งหลังจากรับพระราชสารจึงเสด็จไปกรุงจีนด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัย ด้วยพระบารมี พระราชกุศลที่สั่งสมมา แต่ปางหลังนำพาให้พระองค์ฝ่าพยันตรายไปถึงกรุงจีนด้วยความปลอดภัย พระเจ้ากรุงจีน ทรงโสมนัสเป็นยิ่งนัก จึงมีรับสั่งให้จัดขบวนแห่ออกไปรับพระเจ้าสายน้ำผึ้งเข้ามาภายในพระราชวัง พร้อมทั้งให้ราชาภิเษกพระนางสร้อยดอกหมากขึ้นเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง เวลาการผ่านไปพระเจ้าสายน้ำผึ้งกราบถวายบังคมลาพระเจ้ากรุงจีนกลับพระนคร พระเจ้ากรุงจีน จึงพระราชทานเรือสำเภาห้าลำกับชาวจีนที่มีฝีมือภายใน การช่างสาขาต่างๆจำนวนห้าร้อยคน ให้เดินทางกลับกรุงอโยธยาด้วย เมื่อเดินทางถึงปากปากน้ำแม่เบี้ยใกล้แหลมบางกระจะ บริเวณหน้าวัดพระนางเชิงในปัจจุบันพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จเข้าพระนครก่อนเพื่อจัดเตรียมตำหนักซ้ายขวามาต้อนรับพระนางสร้อยดอกหมากครั้นรุ่งเช้า ก็จัดขบวนต้อนรับโดยให้เสนาอำมาตย์ชั้น ใหญ่ ชั้นผู้ใหญ่มาอัญเชิญพระนางสร้อยดอกหมากเข้าเมืองโดยพระองค์ไม่ได้เสด็จไปด้วย พระนางสร้อยดอกหมากไม่เห็นพระเจ้าสายน้ำผึ้งมารับ ก็เกิดความน้อยพระทัยจึงไม่ยอมเสด็จขึ้นจากเรือพร้อมกล่าวว่ามาด้วยพระองค์โดยยาก เมื่อมาถึงพระราชวังแล้วเป็นไฉนพระองค์จึงไม่มารับถ้าพระองค์ไม่มา ไม่เสด็จมารับ ก็จะไม่ไป เสนาบดีนำความขึ้นกราบทูลพระเจ้าสายน้ำผึ้งคิดว่าพระนางหยอกเล่นจึงกล่าวสับหยอกว่าเมื่อมาถึงแล้วจะอยู่ที่นั่นก็ตามใจเถิดครั้นรุ่งขึ้นพระเจ้าสายน้ำผึ้งก็เสด็จมารับด้วยพระองค์เองเมื่อเสด็จขึ้นไปบนเรือสำเภา พระนางสร้อยดอกหมากจึงตัดพ้อต่อว่ามากมายพระเจ้าสายน้ำผึ้ง จึงทรงสับหยอกอีกว่า เมื่อไม่อยากขึ้นก็จงอยู่ที่นี่เถิด ฝ่ายพระนางสร้อยดอกหมากได้ฟังดังนั้น เข้าพระทัยผิดคิดว่าตรัสเช่นนั้นจริงๆ จึงเสียพระทัยยิ่งนัก จึงกลั้นพระหฤทัยจนถึงแก่ ทิวาคต ณบนเรือสำเภา เรือพระที่นั่ง ที่ท่าปากน้ำแม่เบี้ยนั่นเอง ยังความโศกสลดพระทัยแก่พระเจ้าสายน้ำผึ้งยิ่งนัก จึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระศพมา
นะ
พระราชทานเพลิง
เด็ก
ที่แหลมบางกระจะ และสถาปนาบริเวณนั้นเป็นพระอารามนามว่าวัดพระเจ้าพระนางเชิงหรือ
ยังไม่เห็นคู่เลยแต่ว่า
พระแนงเชิง ซึ่งแปลว่า พระนาม
ตรงโน้นเอาไปไหว้ยัง
พระนางผู้มีแง่งอน พร้อมทั้งสร้างศาลขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรัก นั่นก็คือศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนั่นเอง และศาลแห่งนี้ยังถือเป็นเครื่องยึด เครื่องยืนยันความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างไทยจีน ช้านานตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาจนปัจจุบันยังมีการจัดงานสืบสานประเพณีจีน เช่น งานเทกระจาด งานล้างป่าช้าจีน เป็นต้นค่ะ ศาลพระนางสร้อยดอกหมากนั้นเต็มไปด้วย สถาปัตยกรรมและศิลปะแห่งจีน ป้ายหน้าศาลมีทั้งอักษรไทยและจีนเขียนว่าเปยเหนียง หากแปล แย้งจะได้ความว่าหญิงสาวผู้โศกเศร้า แต่หากแปลรวมจะหมายถึงพระแม่ผู้เปี่ยมเมตตา ตัวศาลเป็นอาคารก่ออิฐ ถือปูนสองชั้น ตกแต่งลวดลายปูนปั้นสวยงาม ชั้นล่างเป็นเจ้าที่ ส่วนชั้นสองประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งนับถือกันว่าเป็นตัวแทนรูป เคารพ
คนขึ้นรถ
ของพระนางสร้อยดอกหมาก อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ที่ แต่งองค์แบบจีน ชาวจีนให้ความเคารพนับถือมาก แทบทุกคนเมื่อมาปิดทอง หลวงพ่อโตในวัด ในพระวิหารแล้วจะต้องแวะมาสักการะ องค์เจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วย ที่สำคัญศาลแห่งนี้ยังเก็บสมอเรือเก่าแก่ไว้อันหนึ่ง เชื่อกันว่าเป็นสมอเรือของพระแม่นางสร้อยดอกหมากนั่นเอง ความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากมีผู้กล่าวขนานนามเนิ่นนานว่า ท่านเป็นผู้ถือพระองค์และมีรักเดียวใจเดียวต่อพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ไม่โปรดให้ผู้ชายเข้าไปแตะต้อง พระรูปของท่านไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น สำหรับวันนี้ พี่จงก็ได้พาทุกท่านมากราบพระขอพร วัดพระนางเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุก พระองค์จงดลบันดาลให้เพื่อนๆของข้าพเจ้าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หมดเคราะห์ใดๆ ขอให้ ได้แต่ความสุขสวัสดิ์โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปนะคะ และเราก็ยังไม่ลืมพาเพื่อนๆทุกท่านไปกราบ ศาลเจ้าแม่ สร้อยดอกหมากนะคะ ที่อยู่ใน ใกล้ๆกันกับวัด พระนางเชิงนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ